You're listening to RAMADICAL Podcast เรื่องไม่ลับฉบับหมอหมอที่แม้แต่หมอก็อาจไม่รู้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ RAMADICAL Podcast Podcast ที่จะรวมเรื่องไม่ลับฉบับหมอหมอวันนี้กับออมค่ะ โดยวันนี้มาใน EP แรก คอนเทนต์เรื่อง เรียนแพทย์ได้เป็นหมอ เรียนอย่างไรหนอถึงไม่เครียดค่ะ เกริ่นก่อนนะคะว่าออมเชื่อว่าทุกคนในที่เนี้ยก็ต้องมีภาพจำว่าคณะแพทย์เนี่ยเป็นคณะที่เรียนหนักแล้วก็มีปัญหาความเครียดเป็นลำดับต้นๆเลยใช่ไหมคะ และทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่านักศึกษาแพทย์และแพทย์เนี่ยมีวิธีจัดการกับปัญหาสุขภาพจิตของตัวเองอย่างไร เพราะงั้นเราจะมาหาคำตอบใน EP นี้ด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านของเราที่มีประสบการณ์ตรงกับ topic ในวันนี้กันค่ะ เริ่มจากพี่ไผ่ตัวแทนการแชร์ประสบการณ์จากชั้นคลินิกค่ะ
ครับก็สวัสดีครับชื่อไผ่นะครับผมกันตินันท์รอดไพบูลย์นะครับเป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่6หรือ extern เนาะตอนนี้ก็อยู่ที่เรียนอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ค่ะ แล้วต่อมาค่ะก็จะเป็นแขกรับเชิญคนที่สองของเราค่ะ ก็คืออาจารย์ทานตะวัน โดยวันนี้อาจารย์ก็จะมาทำให้ชื่อตอนของเราที่ว่าเรียนอย่างไรหนอถึงไม่เครียดเป็นจริงกันค่ะ
พี่ชื่ออาจารย์ทันตะวันนะคะ พี่เป็นจิตแพทย์นะคะตอนนี้อยู่ที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์นะคะแต่เรื่องของการดูแลเรื่องของจิตใจนะคะ พี่ก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้ทำโครงการรามาธิบดี Civilian Wellbeing Center นะคะ ที่จะดูแลเรื่องสุขภาพจิตใจกับน้องๆนักศึกษาแพทย์นะคะ ก็ถ้ามีอะไรก็สามารถปรึกษาได้นะคะ
ค่ะ และในส่วนของออมเองก็จะเป็นตัวแทนของชั้น Pre-Clinic ค่ะ ก่อนที่จะพูดถึงการดูแลสุขภาพจิตของเราเนี่ย เราก็มาทำความรู้จักกับรูปแบบการเรียนของนักศึกษาแพทย์กันก่อนนะคะ ในส่วนของ Pre-Clinic ค่ะ ออมเองก็เพิ่งมีประสบการณ์ของชั้นปีที่1แล้วก็ชั้นปีที่2ต้นเทอมค่ะ โดยในส่วนของชั้นปีที่1เนี่ย ออมขอแบ่งเป็นเทอม1แล้วก็เทอม2นะคะ เทอม1ออมยังเรียนพวก Basic Science ค่ะ ซึ่งทำให้ตอนนี้ยังไม่ต้องมีการปรับตัว ยังสามารถใช้ชีวิตชิลๆสบายๆได้ ออมเลยถือว่าเนี่ยเป็นการพักผ่อนจากการสอบเข้ามหาลัยค่ะ ส่วนเทอมที่2นะคะ ก็จะเริ่มมีวิชาที่เกี่ยวข้องกับการเป็นแพทย์มากยิ่งขึ้นค่ะ ทำให้ออมต้องปรับตัวมาก เพราะว่าออมเองก็เคยเป็นคนที่เรียนพิเศษมาก่อนใช่ไหมคะ ซึ่งการเรียนพิเศษเนี่ยทำให้ออมรู้สึกว่าออมชินกับการที่จะได้เรียนจากข้อมูลที่มีคนย่อยมาให้แล้ว ในขณะที่มหาลัยบางอย่างถ้าเราสงสัยหรือว่าสับสนอะไรก็ต้องมีการหาเองบ้างค่ะ เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้สติ๊กกับเราตลอดนะคะ แล้วพอขึ้นปี2ใช่ไหมคะ รูปแบบการเรียนก็เปลี่ยนไปอีกค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็มาเรียนเป็นบล็อก ซึ่งตามจริงแล้วเราควรจะได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่และมีการทำแลบใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ติดสถานการณ์โควิดก็ยังทำให้ต้องเรียนออนไลน์กันต่อไปค่ะ ซึ่งมาพูดถึงการเรียนกันเป็นบล็อกนะคะ การเรียนกันเป็นบล็อกเนี่ย เราออมรู้สึกว่ามันเร็วมาก เพราะว่าแบบมันมีเลคเชอร์ออกใหม่ทุกวันเลย มันทำให้ออมรู้สึกว่าออมต้องพยายามตามคลาสเรียนให้ทันค่ะ ช่วงนี้ก็มีความเครียดนิดนึงนะคะ ก็ทำให้ออมรู้สึกว่าออมต้องให้รางวัลตัวเองกับการที่พยายามขนาดนี้ด้วยการกินของอร่อยๆค่ะ หลังจากที่เรารู้ของชั้นพรีคลินิกแล้วใช่ไหมคะ ออมก็จะมาขอถามพี่ไผ่ค่ะว่าพี่ไผ่คะชั้นคลินิกกับชั้นพรีคลินิกเนี่ยมีความต่างกันยังไงบ้างคะ แล้วตอนพี่ไผ่ปรับตัวเนี่ยพี่ไผ่ทำไงบ้าง
โอเคครับก็เมื่อกี้น้องออมก็เล่าเรื่องของ part pre-clinic กันแล้วเนาะเดี๋ยวพี่จะพูด part คลินิกคร่าวๆแล้วกันการเรียนคลินิกเนี่ยต่างยังไงกับชั้น pre-clinic ก็เดี๋ยวขอเท้าความก่อนเนาะ คลินิกเนี่ยจะแบ่งเป็นปี4ปี5แล้วก็ปี6ถูกไหมครับเราจะแยก2โซนก่อนก็คือเป็นโซนปี4ปี5แล้วก็จะเป็นโซนปี6โซนปี4ปี5เนี่ยครับคือเราจะเรียนเป็นเก็บทุกวอร์ดครับผมเมื่อกี้ตอนเราเรียน pre-clinic เราเรียนเป็นบล็อกถูกไหมพอเราขึ้นคลินิกเราจะเรียนเป็นวอร์ด วอร์ดคืออะไรวอร์ดคือจะเป็น คล้ายๆกับว่าพอขึ้นการรักษาโรคของคนไข้เนี่ยเราจะถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มๆครับก็คือแต่ละกลุ่มเนี่ยเราจะเรียกว่าวอร์ดเช่นกลุ่มในคนอายุทั่วไปเราก็จะเรียกว่าวอร์ดอายุรกรรมกลุ่มอายุเด็กก็จะเป็นวอร์ดเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งชั้นปี4กับปี5เนี่ยเราจะถูกกระจายไปแต่ละวอร์ดเรียนไปเรื่อยๆวนไปครับพอจบวอร์ดนึงแล้วก็สอบพอจบวอร์ดนึงแล้วก็สอบอันนี้คือปี4ปี5เนาะสำหรับพอจบปี4ปี5ปุ๊บพอขึ้นมาปี6ปี6เนี่ยจะเป็นการ ไม่เชิงเป็นการเรียนแล้วเป็นเชิงการทำงานมากกว่าครับเราจะเรียกชั้นปี6เนี่ยว่า extern เนาะก็คือเราจะเป็นการปฏิบัติงานบนวอร์ดแทนแล้วครับจะไม่เน้นการเรียนเหมือนปี4ปี5แต่ว่าจะเน้นการทำงานไปเรียนรู้การทำงานบนวอร์ดเรียนรู้ว่าเราจะรักษาคนไข้ยังไงจริงๆได้ออเดอร์จริงๆให้ยาคนไข้จริงๆทำหัตถการจริงๆอันนี้คือจะเป็นปี6ครับผม มาดูที่เรื่องการปรับตัวกันดีกว่าเนาะถ้าเราพูดถึงชั้น pre-clinic เนี่ยก็คือเราเหมือนกับเราจะเรียนเลคเชอร์พอเราเรียนเลคเชอร์จบแล้วเราจะไปสอบใช่ไหมครับ ขึ้นคลินิกมาก็เหมือนกันเราก็มีเรียนเลคเชอร์และเราก็มีสอบแต่สิ่งที่เราจะเพิ่มเติมเข้ามาที่ต่างจาก pre-clinic เนี่ยคือการดูแลคนไข้ครับ พอเราขึ้นมาบนวอร์ดคลินิกแล้วเนี่ยเราจะได้รับ assignment หรือแบบได้รับมอบหมายว่าเราจะต้องดูแลคนไข้จะต้องเรียนรู้การซักประวัติการตรวจร่างกายเพราะฉะนั้นพอมันเริ่มมีการดูแลคนไข้มาเนี่ยรูปแบบการเรียนมันไม่ใช่เป็นการเรียนเลคเชอร์อย่างเดียวแล้วครับแต่มันจะเป็นการเรียนที่เรียกว่า กึ่งๆเรียนแล้วก็กึ่งๆทำงานด้วย นั่นแหละครับเราเลยก็เหมือนกับต้องแบ่งเวลาว่าเฮ้ยช่วงไหนเราจะเอาไปเรียนนะช่วงไหนเราจะต้องทำงานช่วงไหนเราจะต้องดูแลคนไข้การปรับตัวมันค่อนข้างเยอะเลยคือเราต้องตื่นเช้า 7 โมงเช้าเราต้องรีบวิ่งขึ้นไปวอร์ดแล้วต้องไปคุยกับคนไข้ซักประวัติคนไข้วันนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณลุงดูคนไข้ว่าดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเรียกว่าเรื่องเลคเชอร์เนี่ยคล้ายๆ pre-clinic คือมีเลคเชอร์จัดให้แต่ว่าเราจะเพิ่มการทำงานเข้ามาด้วยครับผม ก็นับได้ว่าเป็นการปรับตัว ที่หนักพอสมควรเนาะ เราใช้ชีวิตชิลๆแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วครับเราไม่สามารถตื่น 8 โมง 9 โมงตื่นมาแล้วก็เอ้ยไปฟิตเนสก่อนแล้วกันแล้วค่อยมานั่งอ่านหนังสือไม่ได้ละเรามีเวลาเป็นตัวกำหนดเวลาว่าเราจะต้องเข้างานกี่โมงเราออกงานกี่โมงเรามีความรับผิดชอบมีคนไข้ที่ต้องดูแล ครับผมอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของคลินิกคร่าวๆเนาะ
อืมเป็นการอธิบายที่เห็นภาพมากเลยค่ะพี่ไผ่แล้วก็ละเอียดเห็นภาพชัดเจนของความแบบความต่างของพรีคลินิกแล้วก็ชั้นคลินิกเลยค่ะ ค่ะพอตอนนี้เราก็มารู้จักรูปแบบการเรียนกันแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาพูดถึงปัญหาที่เราพบเจอกันค่ะโดยเริ่มจากของออมก่อนนะคะของออมเนี่ยคือก็อย่างที่เคยพูดไปคิดว่าทุกคนน่าจะเดาออกนะคะก็คือออมรู้สึกว่าต้องมีการปรับตัวจาก ปีหนึ่งเทอมหนึ่งมาเป็นปีหนึ่งเทอมสองใช่ไหมคะพอเป็นปีหนึ่งเทอมสองเนี่ยออมก็รู้สึกว่าก็ตามไม่ทันแล้วก็รู้สึกกดดันเพราะว่ารู้สึกอีกทีก็เหลือหนึ่งเดือนแล้วถึงจะสอบเราต้องตามเลคเชอร์ที่เรายังไม่ได้เก็บนะเราต้องแบบทำสรุปหรือว่าเราต้องอ่านหนังสือนะแล้วก็แบบมีช่วงนึงที่ไม่ค่อยอยากทำอะไรเลยค่ะอยากเรียนก็ไม่ค่อยอยากเรียนแต่ว่าที่ผ่านมาได้นี่ก็เพราะว่าของอร่อยเหมือนกันค่ะออมก็จะแบบมีสิ่งที่ชอบมากๆอย่างนึงก็คือชอบกินของอร่อยไปพร้อมๆกับการดูสารคดีฆาตกรรมค่ะแบบออมดูแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายมากๆเลยแล้วออมก็จะใช้วิธีนี้กับตอนปีสองที่ออมต้องแบบปรับปรุงตัวเองจากการเรียนแบบเหมือนมัธยมมาเป็นแบบเรียนบล็อกใช่ไหมคะออมก็ยังใช้วิธีนี้อยู่ก็รู้สึกว่าค่อนข้างไปได้สวยอยู่ค่ะแล้วส่วนของพี่ไผ่นี่เจอปัญหาอะไรบ้างเหรอคะ
ปัญหาของพี่ใช่ไหมคือถ้าเอาเป็นเอาขอเพิ่มเติมของ pre คลินิกนิดนึงเกริ่นๆก่อนจะได้ดึงเข้ามาในส่วน pre คลินิกเนาะตอน pre คลินิกอะพี่ว่าปัญหาที่พี่เจอก็คือคล้ายๆกับน้องออมเลยก็คือพี่เป็นคนที่เรียนตามไม่ค่อยทันเพื่อนในห้องสด พอเราเรียนตามไม่ทันเราจะรู้สึกว่าโอ้เวลามันไหลไปเร็วมากเลยเนาะแป๊บนึงจบบล็อกแป๊บนึงจบบล็อกแล้วก็แบบมันก็เกิดการ down ขึ้นอะไรเงี้ยครับอันนี้คือปัญหาที่ pre คลินิกส่วนใหญ่จะเจอ แต่พอมาเป็นคลินิกแล้วเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่ที่พี่ตัวเองเจอนะแล้วก็คุยกับเพื่อนๆแชร์กับเพื่อนๆอะไรมาเงี้ย ปัญหาส่วนใหญ่มันจะเป็น เรื่องความเครียดจากการทำงานพอสมควรนะครับ
อืมเป็นยังไงเหรอคะพี่คือแบบเครียดจากคนไข้หรือว่าเครียดจากแบบ ต้องแบกทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเหมือนกับ pre คลินิกของเราอย่างของน้องออมเนี่ยมันค่อนข้างต่างคนต่างเรียนกันเนาะก็คือมาช่วยกันด้านการอ่านหนังสือแหละแต่ว่าเรื่องการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะการมีปฏิสัมพันธ์อะไรกันอย่างเงี้ยคือมันค่อนข้างจะอิสระต่อกันเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันจะแบบมันไม่ค่อยมีกิจกรรมคือกิจกรรมก็คือเป็นกิจกรรมกลุ่มแต่ว่ามันก็ไม่ได้มันแบบไม่ได้แบบตัวติดกันอะไรมากขนาดนั้น แต่พอขึ้นคลินิกมาพี่รู้สึกว่าเพื่อนเนี่ยค่อนข้างมีอิทธิพลต่อเรามากเลยคือมันจะเป็นกลุ่มที่ไปไหนมันก็ต้องไปเรียนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
โหเป็นมุมที่คิดไม่ถึงเลยอะค่ะพี่ตอนแรกหนูนึกว่าแบบน่าจะมาจากอาจารย์แพทย์หรือว่าแบบคนไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนเนี่ยพี่ว่าเป็นปัญหาอันดับหนึ่งที่คุยมากันนะคือมันก็มีปัญหาอย่างอื่นด้วยแหละแต่ว่าเรื่องเพื่อนเรื่องการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างเอาจริงพี่ว่ามันก็เหมือนกับทุกสาขาแหละเรื่องเพื่อนร่วมงานนะครับ คือเรา มากับต่างจากโรงเรียนต่างสังคมอะไรเงี้ยพอมาอยู่ร่วมกันตอนแรกมันเริ่มมีการปรับตัวกันอยู่แล้วครับมันจะเกิดความเกรงๆมันจะเกิดความไม่กล้าแล้วก็พี่ว่า พี่ให้เลยนะ80%ของ นักศึกษาชั้นคลินิกเนี่ย มันต้องมีครั้งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีปัญหากระทบกระทั่งกับเพื่อนจนแบบมันเอามาเก็บมาเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะแบบเอ้ยเราจะไปยกตัวอย่างนะขำๆนะก็คือแบบเฮ้ยเราจะ คุยกับเพื่อนว่าจะขึ้นราวกี่โมงดีจะไปพร้อมกันถ้าสมมุติว่าแอบอู้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีคนนึงไปก่อนมันก็จะเริ่มแบบเอ้ยอาจารย์จะเห็นไหมนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
โห
มันก็คือแบบมันจะเป็นปัญหายิบๆย่อยๆอ่ะแต่คือบางคนเนี่ยถ้าสมมติเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เคลียร์ปัญหากันได้มันก็คือมันก็โอเค แต่บางคนที่แบบเคลียร์ปัญหากันไม่ได้ครับมันก็จะเริ่มแบบมีคล้ายๆกับว่า เป็นสงครามจิตวิทยา ของเพื่อนร่วมงานเนาะ
อืมพอนึกภาพออกเลยค่ะ
เพราะว่ากลุ่มเนี้ยต้องเท้าความก่อน สมมติน้องขึ้นปี4กลุ่มนี้ใช่ป่ะพี่ไม่รู้ว่าสมัยน้องเนี่ยกลุ่มมันจะเปลี่ยนไปยังไงระบบมันจะเปลี่ยนไปยังไงหรือเปล่าสมัยพี่อ่ะคือพอขึ้นคลินิกอ่ะกลุ่มตั้งแต่วันแรกที่น้องขึ้นคลินิกของปี4ยันลงวันสุดท้ายที่น้องขึ้นปี4ครับมันจะเป็นกลุ่มเดียวกันหมดเลย พอแบบมันเกิดปัญหาขึ้นปุ๊บเนี่ยบางคนแบบคอมเมนต์กันตอนช่วงแรกๆก็คือแบบคอมเมนต์ยาวจนจบปี4เลยอย่างเงี้ยพอมันคอมเมนต์ยาวปุ๊บมันจะบรรยากาศ environment ของการทำงานมันจะแบบไม่ค่อย work บางคนก็แบบโอ้มีปัญหาเพื่อนก็เครียดพอมันเครียดปุ๊บเนี่ยการเรียนอะไรการทำงานมันก็แบบไม่ค่อยอยากมันก็ไม่สนุกแล้วไม่ happy แล้ว พี่เลยคิดว่ามันเป็นปัญหาที่พี่คุยกับเพื่อนหลายๆคนมาแล้วก็เจอคล้ายๆกันนะครับ สำหรับวิธีทางแก้เหรอสำหรับปัญหานี้นะคือเวลาพี่อ่ะไม่ค่อยมีเพราะว่าเวลาพี่มีอะไรก็คือแบบพี่จะค่อนข้างเป็นคนที่แบบ พูดตรงๆไม่ค่อยใช้ feeling กับเพื่อนเท่าไหร่ก็คือแบบเอ้ยมีอะไรนายบอกเรามาได้เลยนะว่านายรู้สึกมันไม่โอเคเราตรงไหนเราพร้อมปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าคนที่แบบไม่ได้แบบกล้าพูดกับเพื่อนตรงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือจะมีปัญหา ปัญหามากพอสมควรก็คืออาจจะต้องอดทนกับเพื่อนคนนั้นไปหรือบางคนถ้าไม่ไหวก็คือแบบ เปิดใจไปตรงๆอะไรอย่างงี้ก็น่าจะเป็นทางแก้ที่พี่ว่ามัน work สุดเนาะเพราะว่าการทำงานอ่ะพี่ว่าไม่ว่าสาขาไหนอ่ะมัน ถ้ามันมาอยู่ร่วมกันโดยที่แบบเราไม่ได้เข้าใจกันมันย่อมเกิด conflict ขึ้นตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วครับ ไม่เป็นปัญหาที่ค่อนข้างพี่คิดว่ามันเพิ่มมาจาก pre-clinic เลยนะเพราะ pre-clinic เราก็แค่แบบเต็มที่ก็คือเป็นกลุ่ม gross อะไรอย่างงี้ถูกไหมกลุ่ม gross กลุ่มแลบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผ่าเสร็จแล้วยังไงก็แยกย้ายกลับบ้านจบแต่อันนี้คือแบบโอ๊ยมันต้องมาเตรียม case discussion ด้วยการเตรียม present อาจารย์โดยการแบ่งกันรับเคสโดยการเอ้ยคนไข้คนนี้จะเป็นของนายคนไข้คนนี้จะเป็นของเรา จัดเวรกันพอเวรปุ๊บเอ้ยนายได้เวรเยอะกว่าเราเราได้เวรน้อยกว่านายผลประโยชน์ไม่ลงรอยกันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเป็นปัญหาของการทำงานซะมากกว่าเนาะ
อืมค่ะ
อันนี้เป็นปัญหา common แต่ไม่ค่อยแรง
ขอแบบแรงๆเลยค่ะพี่
ปัญหาที่รู้สึกว่ากระทบ ต่อ การเรียนหมอมากจริงๆ ก็คือเรื่องความเครียดและการ burnout คือการ burnout เนี่ยพี่ว่าหลายคนก็เคยเจอมาตั้งแต่ชั้น พรีคลินิกแล้วเนาะ
ออมยกมือเลยค่ะ
<laughs> ยกมือเลยนะน้องออมมันต้องมีความรู้สึกแบบตื่นมาแล้วมันไม่อยากทำอะไรอ่ะมันไม่อยากไปเรียนมันไม่อยากอะไรเงี้ยพรีคลินิกอะพี่ก็เป็นพี่ก็จะแก้ปัญหาด้วยการแบบวันนี้ขี้เกียจเรียนแล้วก็นอนต่อบนเตียง อะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยให้ตัวเองรู้สึกฟรีหน่อย แต่พอขึ้นชั้นคลินิกแล้วครับมันความเครียดจากการเรียนอะสมมุติแบบเอ้ยเราเรียนไม่ทันเพื่อนเรารับคนไข้เนี่ยก็คือเป็นการรับแบบ เป็นการทำงานสมมุติเรารู้สึกว่าเราทำงานไม่ดีพอเราเรียนในห้องไม่ทันเพื่อนเรา present case ให้อาจารย์ฟังไม่ดีเราดูแลคนไข้ไม่ดีมันก็เกิดความเครียดตัวนี้สะสมสะสมสะสม พอสะสมปุ๊บเราก็จะรู้สึก down ก็คือเป็นระบบเหมือน เรา down ในจิตใจตัวเองแต่ว่าความ tricky นิดนึงของชั้นคลินิกคือเวลาน้อง down น้องจะหยุด shutdown ตัวเองแบบตอน pre-clinic ไม่ได้ครับ เพราะว่าทุกวันเราต้องมีหน้าที่ไปดูคนไข้ไม่ว่าน้องจะ down แค่ไหนจะซึมแค่ไหนเราก็จะมีความรับผิดชอบเนี่ยค้ำคอเราไว้ว่าเฮ้ย ต้องไปดูคนไข้บนวอร์ดนะวันนี้จะปล่อยฟรีไม่ได้นะมันเลยทำให้บางครั้งเนี่ย ความเครียดหรืออะไรที่มันทำให้เรา burnout เนี่ยมันทับถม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 กันจนบางครั้งเราไม่รู้ตัวครับว่าเฮ้ยโอ้โหมันเกิดความเครียดพวกนี้ขึ้นในจิตใจเราแล้ว สุดท้ายก็คือบางคนเนี่ยที่พี่แบบเพื่อนพี่เนี่ยคือแบบเพื่อนสนิทพี่หรือเงี้ยบางครั้งก็คือมีแบบโอ้ down แบบซึมไม่อยากไปลาวอร์ดหมดอาลัยตายอยากกลับมาถึงห้องปุ๊บโยนกระเป๋านอนซึมเลยก็มี
อืมเรานึกภาพออกเลยค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าพอตอนพรีคลินิกเนี่ยเรายังบางครั้งเรายังมีเวลา
มีช่องว่าง
มีช่วง gap อะไรเงี้ยสอบเสร็จมีพักว่างหน่อยอยู่ในห้องสบายๆไม่ต้องยุ่งกับใครหรือบางคนก็ออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอขึ้นคลินิกแล้วเวลาพวกนั้นมันหายากมากเลยครับ ต่อให้แบบน้อง down แค่ไหนน้องก็จะต้องมีคนไข้บนวอร์ดรอน้องอยู่ซึ่งเราจะต้องไป
ก็คือสรุปของชั้นคลินิกก็คือจะเป็นเรื่องของแบบเพื่อนร่วมงานแล้วก็มี burnout เหมือนกันกับชั้นพรีคลินิกนะคะ ตอนนี้เราก็ได้รู้ว่าปัญหาของชั้นพรีคลินิกและชั้นคลินิกเป็นยังไงแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้รู้ว่าออมกับพี่ไผ่ผ่านปัญหาพวกนั้นมายังไง ตอนนี้ออมก็อยากจะมาขอความเห็นหรือว่ามุมมองจากอาจารย์ทานตะวันค่ะ ว่าถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะจัดการกับปัญหานี้อย่างไร แล้วก็อาจารย์คิดว่าปัญหานี้มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่น้องได้ถามไว้แล้วก็ที่น้องไผ่ได้เล่าเนาะถึงชีวิตของความ อาจจะเป็นความเครียดนะคะในช่วงพรีคลินิกกับคลินิกก็มีความต่างกันบางทีที่น้องนักศึกษาแพทย์มาปรึกษาเนี่ยทั้งพรีคลินิกและคลินิกจริงก็ปรึกษาเรื่องเรียนนะคะ ได้ทั้งคู่แต่ว่าประเด็นอาจจะต่างกันไปนิดนึงอะค่ะคือมุมอาจจะต่างกันคือถ้าพรีคลินิกเนี่ยโอเคว่าตอนนั้นหลักๆเป็นเรื่องเรียนมากกว่าเรื่องความสัมพันธ์ ทำงานต่อกันอย่างที่น้องไผ่บอก พรีคลินิกเนี่ยสมมุติถ้ากับคนที่ไม่สนิท แล้วเราไม่ค่อยชอบเขาเนี่ยไม่มีปัญหา เพราะว่าเราเลี่ยงกันได้ เราต่างคนต่างเรียนแล้วเราก็จับกลุ่มเฉพาะคนที่เรารู้สึกโอเค แต่โอเคถ้ามีปัญหากันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนอะที่มันอาจจะทะเลาะกันบ้างอะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาที่พบบ่อยมากที่น้องจะมาปรึกษาเรื่องการทำงานกับเพื่อน เพราะว่า มันก็ไม่ได้ต้องเกี่ยวกันเยอะ ฉะนั้นเวลาน้องพรีคลินิกจะมาถามจิตแพทย์หรือมา consult ก็จะเป็น ความเครียดกับเรื่องเรียน เช่นอาจจะกังวลเรื่องการสอบ หรืออาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีแรงจูงใจในการเรียน อันนี้เจอเยอะนะคะ เพราะว่าในชั้นพรีคลินิกเนี่ยเวลาเรียนเราจะลงเรียนทางเป็นความรู้ทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันค่อนข้างลึกด้วยนะคะ แล้วบางทีน้องก็นึกไม่ออกว่าไปเชื่อมโยงความเป็นแพทย์ยังไง ซึ่งอันนี้มีความยากนะคะ ในการที่น้องจะแบบนึกเองได้ด้วยตัวเองให้ออก แล้วก็ เนื้อหาของการเรียนมันเยอะ ซึ่งอันนี้เจอเยอะว่าพอน้องเจอแบบนี้เรื่อยๆเนี่ย น้องก็จะเริ่มขาดแรงบันดาลใจในการเรียน คือมันเหมือนกับอ่าน มันเหมือนอ่านเพื่อสอบให้ได้ เพื่อท่อง เพื่อจำ เพื่อไปสอบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยมีแรงจูงใจนะคะ นี่เจอเยอะในชั้นพรีคลินิก เจอเยอะมากจนคณะต้องปรับหลักสูตรเพื่อช่วยน้องนะคะ ในการให้น้องได้รู้สึกว่าใกล้ชิดกับคลินิกมากขึ้น ในการมี mentor นะคะ mentor ก็จะเป็นอาจารย์ขึ้นมาเพื่อช่วยให้น้องเชื่อมโยง ได้พูดคุยอะค่ะ และสามารถเชื่อมโยงระหว่างคลินิกกับพรีคลินิกมากขึ้น ก็อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจได้ส่วนหนึ่งนะคะ รวมถึงการจัดเวลาของน้องเอง เพราะว่าเข้าใจว่าน้องบางทีก็ไม่ได้เรียนสดใช่ไหมคะ น้องก็จะต้องจัดเวลาตัวเอง ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่อง time management อันนี้เจอเยอะว่าน้องมาปรึกษาว่ามีปัญหาเรื่อง time management เหมือนกันเนาะ บางทีแบบ เขาเรียกว่าอะไรใช้เวลาค่ะไปทำอย่างอื่นก่อนอะไรเงี้ยที่ตัวเองอาจจะชอบหรือสนุกเพลิดเพลินอ่ะ แล้วพอถึงเวลาต้องมาฟังเลคเชอร์เยอะๆ เพื่อจะอัดให้ไปสอบให้ได้เงี้ย บางทีกลายเป็นความเครียดเหมือนกัน เพราะว่าบางทีมันจัดเวลาไม่ได้ ก็มีนะคะ อะไรพวกนี้ค่ะ ก็เป็นอันที่มาเจอมาปรึกษา
อ๋อค่ะแล้วอาจารย์มีแบบคำแนะนำไหมอะคะว่าแบบควรจัดการอย่างไรแบบเปลี่ยนมุมมองหรือว่าแบบ มีวิธีหรือว่า อะไรยังไงประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ คือถ้าเป็นเรื่อง คือมันก็ต้องมาดูรายละเอียดเนาะ ถ้าอย่างเป็นประเด็นเรื่องจัดเวลาไม่ได้ ซึ่งส่วนใหญ่บางทีเจอประเด็นเรื่องนี้ด้วยนะคะ sleep wake cycle ก็รวนหมายถึงว่า คือตื่นสายมากอะ แล้วก็ไปนอนดึกมากอะไรเงี้ย ซึ่งจริงร่างกายมันล้ามากนะคะ ก็อาจจะต้องปรับตั้งแต่การตื่นเนี่ย ก็คือว่าไม่ควรตื่นหลัง 8 โมงอะไรเงี้ย เพราะว่าช่วงเวลาที่สมองเราจะทำงานดีสุดนะ คือช่วงพระอาทิตย์ขึ้น ในธรรมชาติของสมองเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าบางคนใช้ชีวิตแบบไปตื่นเที่ยงนอนดึกมากอะไรเงี้ย จริงๆแล้วร่างกายมันก็จะเพลียนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้นอนในเวลาที่ควรนอน แล้วก็ช่วงเวลากลางวัน ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้ายิ่ง active ร่างกายจะยิ่งแข็งแรงแล้วก็สดชื่นกว่าเนี่ย ก็กลายเป็นไปหลับสักครึ่งวันแล้วเงี้ย ซึ่งอะไรพวกนี้ก็ต้องมาปรับ อันที่หนึ่งก็คือปรับช่วงเวลาให้มันเหมาะสมกับนาฬิกาชีวิตนะคะ ของร่างกาย นะคะอันที่สองก็เรื่องการจัดเวลานะคะซึ่งอันนี้ก็ต้องมีเรื่องของการสร้างวินัยให้กับตัวเอง ก็อาจจะต้องหาแรงจูงใจให้ตัวเองที่จะแบบอ่านหนังสือให้ได้ตามที่ตั้งไว้ซึ่งอันนี้ก็จะต้องขึ้นกับคนแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนแบบไม่สามารถคง attention นานๆได้นะคะหรือในทางจิตวิทยาพบว่าเวลาจัดอ่านหนังสือเนี่ยเขาบอกว่า30นาทีต้องมีพัก5นาที คือแบบถ้าเรายิงยาวไปเลยบางทีสมองเราก็ล้านะคะฉะนั้นก็คือ30นาทีเราตั้งไว้ว่าเราจะอ่านอะไรแค่ไหนเสร็จแล้ว5นาทีก็พักแล้วก็อีก30นาทีมาอ่านต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะต้องตั้งให้มันมีรูปธรรมชัดเจนว่าเราจะอ่านแค่ไหนกี่หน้าในช่วง30นาทีนี้ คือค่าการตั้งจุดหมายที่ชัดเจนเช่นอ่านให้ได้2หน้าใน30นาทีเนี่ย มันจะดีกว่าแบบตั้งไว้ลอยๆว่าเราจะต้องสอบให้ผ่านเนี่ยอันนี้มันจะค่อนข้างเป็นโกที่กว้างไปแต่ถ้าเราตั้งไปเลยว่าในแต่ละวันเนี้ยเราจะอาจจะอ่านหนังสืออ่านกี่ชั่วโมงแล้วก็ ในเราก็ต้องซอยย่อนิดนึงนะทุก30นาทีเราจะมีการพัก5นาทีเนาะแล้ว30นาทีนี้เราจะอ่านให้ได้กี่หน้าอะไรเงี้ยพอตั้งเป้าหมายแบบเนี้ยจะช่วยได้เยอะนะคะมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นในเชิงการจัดการเวลานะคะ
ค่ะแล้วถ้าเป็นคำแนะนำสำหรับชั้นคลินิกอะคะอาจารย์คือหนูก็อยากรู้อะค่ะเพราะว่ามันดูค่อนข้างแบบแน่นแล้วก็แบบหนูเองก็ยังคิดไม่ออกว่าจะปรับตัวยังไงถ้าแบบถึงเวลาต้องปรับตัวจริงๆอะค่ะ
คือถ้าในชั้นคลินิกเนี่ยจะมาอีกประเด็นหนึ่งคือประเด็นเรื่องเรียนนี่ก็เรื่องหนึ่งนะคะแต่ประเด็นที่พบมาคู่กันเลยอย่างที่น้องไผ่บอกคือประเด็นกับเพื่อนหลายคนรู้สึกว่าแบบต้องไปอยู่กับคนที่เราไม่คุ้นมันก็จะมีประเด็นกันมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นจุดนึงที่น้องมาพูดคุยเยอะขึ้นมากนะคะเทียบกับพรีคลินิก พี่บอกได้เลยว่าถ้าในเรื่องนี้เนี่ยเป็นทักษะชีวิตนะคะเพราะว่ามันก็คือการเตรียมน้องออกไปทำงานจริง ฉะนั้นก็ถือว่าน้องก็ได้ฝึกที่จะต้องแบบเตรียมตัวเองอะเวลาทำงานกับคนอื่นอาจจะต้องเจอคนที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างเราจะต้องอยู่กับเขายังไงอันเนี้ยก็จะเป็นการเตรียมน้องนะคะ โดยหลักการของทางจิตวิทยาคือถ้าเราต้องอยู่กับคนที่เราไม่ชอบ และต้องอยู่กับเขายังไงก็มีสองส่วนอันที่หนึ่งเราก็ต้องรู้ตัวนิดนึงว่าเราไม่ชอบเขาเพราะอะไร มันอาจจะเป็นปัญหาที่เขาหรือเป็นปัญหาที่เราเองก็ได้นะคือเขาอาจจะไม่ได้เป็นอะไรแต่เราเนี่ย มีอะไรบางอย่างข้างในทำให้ไม่ชอบเขาอ่ะทีนี้ก็ต้องกลับมาดูจริงๆว่าปัญหามันอยู่ที่ใครกันแน่นะคะแล้วก็จะได้แก้ได้ตรงจุดขึ้นนะคะถ้าเป็นปัญหาที่เราเนี่ยแก้ง่ายกว่าถ้าเป็นปัญหาที่เขาถ้าเราเขาเปลี่ยนไม่ได้เนอะเราคงไปแก้ใครไม่ได้นี่เราก็ต้องฝึกทำใจนะคะเราก็ต้องพยายามอยู่กับคนที่บางอย่างเขาก็ไม่โอเคบ้างก็ถือว่าเราได้ฝึกทักษะชีวิตนะคะ แล้วก็บางทีเราก็ต้องฝึกเห็นด้านบวกของเขาด้วยคือบางทีเขาก็อาจจะมีจุดไม่โอเคนั่นแหละแต่จุดดีเขาคงมีบ้างเราก็อาจจะโฟกัสจุดนี้มากขึ้นนะคะถ้าเราโฟกัสแต่ด้านไม่โอเคเราจะอยู่ไม่ไหว เมื่อเราต้องอยู่กับเขาเราก็มองด้านที่มันเป็น positive ด้านบวกบ้างนะคะ มันก็จะทำให้เราอยู่กับเขาได้ดีขึ้น ถ้าเป็นเรื่อง burnout วันหนึ่งที่เจอเยอะในชั้นคลินิกคือไม่มีเวลาส่วนตัวนะคะ คือมีคนสองประเภทนะคะ หลักๆประเภทแรกคือไม่มีเวลาส่วนตัวไม่ใช่ประเด็น บางคนน่ะชอบมีเวลาอยู่กับผู้คน แล้วก็ได้ชาร์จแบตผ่านผู้คนเนาะ อันนั้นการได้อยู่คลินิก ชั้นคลินิกก็เจอคนเยอะตลอดเวลาเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีปัญหา บางคนไม่ได้อยากมีเวลาส่วนตัวมากนักนะคะ แต่ถ้าคนที่หวงเวลาส่วนตัว แล้วก็อยากจะมีแบบช่วงเวลาของตัวเองที่ไม่ยุ่งกับใครเนี่ย ตรงนี้ต้องแบ่งเวลาดีๆ ซึ่งในทางจิตวิทยาพบว่าในแต่ละวัน 24 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าคนที่มีสไตล์เนี่ยจะต้องมีเวลาที่เป็นของตัวเองจริงๆเนี่ยนะคะ อย่างน้อยนะคะ 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง โดยประมาณต่อวัน ฉะนั้นเราก็ต้องล็อกนิดนึงอะว่าเราจะเอาช่วงไหนที่เป็นช่วงเวลาที่เราได้นั่งหายใจอยู่คนเดียว โดยที่ไม่มีใครมายุ่งกับเราได้อะค่ะ อย่างน้อยช่วงเวลานั้นเหมือนเราได้ชาร์จแบต สำหรับคนที่ห่วงเวลาส่วนตัวต้องมีนะคะ ไม่นั้นมันจะรู้สึกแบบอึดอัดมากเลยที่ทั้งวันเราต้องอยู่ท่ามกลางผู้คนตลอดเวลา ฉะนั้นก็ถ้าเกิดเวลาไม่เยอะเนาะก็ 25 นาที 20 นาทีที่เราจะชาร์จแบตให้เวลากับตัวเองจริงๆในช่วงเวลานั้น แล้วเราก็ชัดเจนเลยว่าให้ช่วงเวลานั้นที่เป็น quality time ของเราเนี่ยให้เราอยากทำอะไรที่มันเป็นของเราจริงๆ แล้วก็ช่วงเวลาอื่นๆที่มันจะต้องใช้กับการดูคนไข้ขึ้นคลินิก อยู่กับคนอื่น หรือว่าเอาไปอ่านหนังสือหรือต้องกลับหอมาอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็จะได้ไม่แย่มาก เพราะว่าอย่างน้อยเราได้แบ่งเวลาให้กับตัวเองจริงๆนะคะ ทีนี้ถ้าเรื่องเรียนนะคะ ซึ่งอันนี้จะต่างจากพรีคลินิกอย่างสิ้นเชิง ทีนี้มันมี2ส่วนเนาะกับก็คือการเรียนของคลินิกคือมีอ่านหนังสือกับการดูเคส จริงๆในชั้นคลินิกเขาเน้นให้น้องดูเคสมากกว่า เรียนรู้ผ่านเคสจะจำง่ายขึ้น อันนี้เป็นหลักการสำคัญของการเรียนชั้นคลินิก แล้วเราจะจำได้ทั้งชีวิตเลยนะคะ บางทีรับเคสเคสหนึ่งที่เราดูแลแบบอย่างละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบ เราจะสามารถนึกภาพออกได้มากกว่าที่เราจะนั่งแต่ท่องแต่ตำรา แล้วบางทีเราจำอะไรไม่ได้เลยเมื่อจบไปอะนะคะ ฉะนั้นพยายามตั้งหลักว่าเราใช้เคสเป็นหลักนะคะ ในการที่จะเรียนรู้ แล้วก็ตั้งต้นจากการดูเคส แล้วเราก็ไปอ่านหนังสือตาม แล้วก็อีกอันหนึ่งคือพี่ต้องบอกน้องทุกคนเลยเวลาขึ้นใหม่ๆเนี่ย เขาเรียกว่าช่วง adjustment reaction นะคะ 6 เดือนแรกของการขึ้นจาก pre clinic เป็นคลินิกจะ suffer ได้มากในหลายๆคน ฉะนั้นไม่ต้องตกใจไปเป็น normal reaction นะคะ มันจะมีช่วง adjustment ได้ 3-6 เดือนแรก หนักๆนี่จะ 3 เดือนแรก นะคะ แต่พอพ้น 3 เดือนหลายคนจะเริ่มดีขึ้น เพราะมันเริ่มรู้ทางหนีทีไล่ เริ่มรู้ลู่ทาง เริ่มรู้ว่าชีวิตเราจะ manage ยังไงเนี่ย มันก็จะเริ่มดีขึ้น แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดีขึ้นมากนัก ไม่เป็นไร ยังได้ถึง 6 เดือนนะคะ อันนี้เคย โดยธรรมชาติมันจะค่อยๆปรับตัวไป หลายคนก็จะเริ่มแบบเข้าที่ขึ้น เข้าใจสถานการณ์มากขึ้น แล้วก็สามารถจัดการกับ problem หรือปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นได้จากการที่เราเห็นมันชัดขึ้นในช่วง 3 เดือน 6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็ผ่านมาได้ นะคะแต่ถ้าใครที่ผ่านไม่ได้นะคะ ก็ ก็แนะนำพบจิตแพทย์ได้ หรือว่าจริงๆต้องการโคชชิ่งก็คือพบจิตแพทย์ได้เหมือนกันนะคะ ระหว่างทางที่แบบเฮ้ยแบบมันเครียดมากเลยอะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าปรึกษาจิตแพทย์ได้นะคะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องเป็นโรคจิตเวชนะคะ ในการปรึกษาจิตแพทย์ จริงๆน้องมีความเครียดหรืออะไรเป็นโอกาสดีน้องอยู่ในโรงเรียนแพทย์ มีอาจารย์จิตแพทย์ที่ดูแลน้องอยู่แล้ว พร้อมยินดีพร้อมช่วยเนาะ น้องก็มาพูดคุยได้นะคะ การได้พูดคุยบางทีน้องก็จะรู้สึกเครียดน้อยลง แล้วก็หลายครั้งเราจะได้แนวทางของเราเองในการกลับไปจัดการสถานการณ์ความเครียดได้ดีขึ้นด้วยนะคะ
อาจารย์คะคือหนูมีข้อสงสัยอะค่ะพูดถึงเรื่องการไปพบจิตแพทย์ใช่ไหมคะคือเราต้องแบบ จุดไหนเราถึงควรไปพบจิตแพทย์เหรอคะแบบเราควรมีอาการประมาณไหนหรือว่าเราถึงจุดของอารมณ์ประมาณไหนอะคะ
ปกติครับพี่เข้าใจนะเวลาถ้าน้องเครียดหรือไม่สบายใจเนี่ยตัวทั่วไปเราพยายามจะดูแลตัวเองก่อนใช่ไหมคะ แล้วหลายคนบางทีมันก็ธรรมดานะบางทีเราดูแลตัวเองบางทีน้องบอกว่าน้องไปกินน้องดูซีรีส์ หรือเล่นเกมแล้วน้องก็หายแหละหรือบางคนนอนเสร็จตื่นขึ้นมาก็สดชื่นอะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็ไม่ต้องพบจิตแพทย์หรืออะไรอยู่แล้วเนาะเพราะว่าโอเคเราจัดการกับมันได้แล้วด้วยตัวเรา หรือ step 2บางคนก็คุยกับเพื่อนนะคะหรือคุยกับคนใกล้ชิด ครอบครัวเราก็โอเคก็ผ่านไป แต่ถ้าเกิดว่า step 1ก็แล้ว step 2ก็แล้วคนคุยใกล้ตัวแล้วก็เราก็ยังรู้สึกวนกับมันมากยังเครียดยังรบกวนชีวิตจิตใจ รู้สึกแย่กับมันซ้ำๆอะเนาะหรือมันเริ่มรู้สึกว่า มีปัญหากับการเรียนและอะไรเงี้ยพี่ก็แนะนำว่าก็ไม่ต้องรอให้เป็นเยอะนะคะนั่นก็พบจิตแพทย์ได้นะคะจิตแพทย์จริงก็เป็นอาจารย์ของน้องๆเองเนาะก็อาจารย์ก็พร้อมช่วยเหลือน้องในฐานะที่น้องเป็นลูกศิษย์อยู่แล้วด้วยนะคะก็ มาพบได้เลยนะคะ
อันนี้แบบเพิ่มของอาจารย์ตะวันนิดหนึ่งพอขึ้นคลินิกมานี่อยากแชร์ครับรู้สึกว่าพอขึ้นคลินิกแล้วผ่านไซคายแล้วทุกคนจะพบจิตอยากพบจิตแพทย์โดยที่ไม่ค่อยรู้สึกว่าการพบจิตแพทย์มันแปลกๆเพื่อนๆจะแบบกล้าไปพบอาจารย์มากขึ้นบางคนก็แบบไม่ได้ลังเลเลยพอรู้สึกตัวเองมีปัญหาก็ไปเจออาจารย์เลย
ก็ดีเลยนะคะขอบคุณน้องไผ่ก็แปลว่าพอผ่านก็ยิ่งรู้สึกคุ้นเคยเนาะ
ใช่ครับผม
ดีจังค่ะ
ในตอนนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมของปัญหาสุขภาพจิตทั้งชั้น Pre-clinic และชั้นคลินิกแล้วใช่ไหมคะ ชั้น Pre-clinic ก็จะมีปัญหา burnout เกิดจากการที่เราต้องเปลี่ยนจากเด็กมัธยมปลายคนหนึ่งมาเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ต้องเริ่มเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับการแพทย์มากยิ่งขึ้น ซึ่งการที่เรียนหนักขึ้นเนี่ยมันทำให้เรายังไม่ชิน แล้วเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่สามารถจัดการมันได้ดีพอ วิธีแก้จากอาจารย์ทันตะวันที่แนะนำมานะคะ ก็คือการปรึกษาคนรอบตัวหรือว่าพักผ่อนในทางที่ชอบค่ะ ส่วนปัญหาของพี่ไผ่ก็จะเริ่มมีความคล้ายกับคนไปทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็คือมีปัญหาเพื่อนร่วมงานแล้วก็ปัญหาเบิร์นเอาท์ค่ะ โดยปัญหาเพื่อนร่วมงานเนี่ยอาจารย์ทันตะวันได้แนะนำกับพวกเราว่าควรจะปรับเปลี่ยนมุมมอง มองว่านี่เป็นการฝึกฝนประสบการณ์ในการทำงาน เพื่อแบบอยู่ร่วมกับเพื่อนร่วมงานในชีวิตจริงๆของการเป็นแพทย์ค่ะ ส่วนการ burnout นะคะ เนื่องจากชั้นคลินิกเนี่ยมีความรับผิดชอบที่ค้ำคออยู่ เวลาที่จำกัดลงทำให้ชั้นคลินิกจะต้องมีความระมัดระวังในการจัดการเวลาของตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเป็นคนที่ห่วงเวลาส่วนตัวเนี่ยก็ควรจะแบ่งเวลาสัก 15-30 นาทีมาเพื่อชาร์จพลังกับตัวเองค่ะ แล้วจากที่เราพูดกันมาทั้ง EP นะคะ ออมก็อยากจะบอกให้ทุกคนสำรวจสุขภาพจิตตัวเองกันบ่อยๆนะคะ และอย่างที่อาจารย์ทานตะวันบอกก็คือ ถ้าปัญหาเหล่านั้นเริ่มส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของเราเมื่อไหร่ เราควรไปพบจิตแพทย์ค่ะ แม้ว่าเราจะไม่ใช่ผู้ป่วยจิตเวชเราก็ไปพบอาจารย์ได้นะคะ แล้ววันนี้ขอขอบคุณพี่ไผ่และอาจารย์มากๆนะคะ ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กับพวกเรา และให้คำแนะนำมุมมองและข้อคิดดีๆในการจัดการสุขภาพจิตค่ะ ก่อนจะจบ EP นี้ไปเราขอฝากแบบสอบถามเพื่อนำไปพัฒนาและวัดผลการตอบรับของรายการให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งสามารถสแกนผ่านทาง QR Code หรือลิงก์ที่ขึ้นไว้ได้เลยนะคะ สำหรับ episode ใหม่นั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรและจะลับแค่ไหน สามารถติดตามได้ผ่านทาง YouTube RAMSC Official และ Spotify RAMADICAL Podcast ทุกวันศุกร์ 1 ทุ่มค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้ากับออมนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ